3I/ATLAS ขอพูดถึงดาวหางตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่านี่คือดาวหางที่มีคนเอาไปบิดเบือนข้อมูลและสร้างความเชื่อผิดๆเยอะที่สุด พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศ ติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ เราถ่ายคลิปกันหลังจากวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ มันมีจังหวะสำคัญนิดหนึ่ง มันมีข้อมูลสำคัญนิดหนึ่งเกี่ยวกับ 3I/ATLAS ดาวหางที่มาจากนอกระบบสุริยะเรา
ครับ
แล้วก็วันที่ 29 ตุลาคมเนี่ยมันเป็นวันที่เขาเข้าใกล้ดวงอาทิตย์อ่ะน้องบอลลองอ่านข้อมูลนี้ให้ฟังก่อน
ครับผมวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2025 นะครับ เป็นวันที่ดาวหาง
ครับ
3I/ATLAS เนี่ยซึ่งเป็นดาวหางนอกระบบสุริยะนะครับ จะเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนะครับ ที่ระยะห่างประมาณ 1.36 หน่วยดาราศาสตร์ หรือประมาณ 203 ล้านกิโลเมตร ซึ่งห่างระหว่างวงโคจรของโลกกับดาวอังคารนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สำคัญในการศึกษาดาวหาง 3I/ATLAS นะครับ เนื่องจากหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปนะครับ จุดนี้ก็จะเริ่มเดินทางออกจากระบบสุริยะไปตลอดกาลครับ
ครับผมเราเคยพูดเรื่อง 3I/ATLAS ไปแล้วทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราต้องกลับมาพูดอีกทีหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากการวิ่งเข้ามาเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เรื่องนี้มันลุกลามและบานปลายใหญ่โตหนึ่งคือพอมันเป็นดาวหางที่มาจากนอกระบบสุริยะ
ครับ ครับ
มันก็ไปปลุกจินตนาการของคนที่ทำเพจ Facebook หรือพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กใน TikTok หรือพวกอะไรในเนี้ยนะฮะ
ครับ
ที่แบบว่าต้องการปั่นเรื่องให้มันใหญ่โตขึ้น
อืม
ทำเรื่องที่มันแบบว่าไม่ได้มีอะไรเลยกลายเป็นเรื่องแบบเพ้อฝันมั่วซั่วกันไปหมดเนี่ย
ครับ
นะฮะเยอะนะฮะเพราะอะไรมันมาจากนอกระบบสุริยะพอมาจากนอกระบบสุริยะทุกคนก็คิดไปเลยว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเอเลี่ยนแน่เลยมันต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวนะฮะประการที่สองคือพอเนื้อข่าวเนี่ยเราไปพูดว่าอุ้ยอันเนี้ยมันเก่าแก่กว่าระบบสุริยะเราอีกนะมันอาจจะมาจากระบบดาวที่เก่าแก่มากๆอยู่ในแกนกลางของทางช้างเผือกเลย
ครับ
ก็กลายเป็นว่ายิ่งไปส่งเสริมความเป็นเอเลี่ยนเข้าไปอีก
อ่า
มนุษย์ต่างดาวเข้าไปอีกว่าแบบ
อืม
อุ้ยเขาวิวัฒนาการมาเหนือเราเขาก็เลยเดินทางมาดูเราหน่อยนะฮะตอนเนี้ยมันถึงขั้นที่ว่าในเพจที่นำเสนอเรื่องพวกนี้แบบผิดๆนะ
ครับ
เขาคุยกันอะไรรู้ไหม
คุยอะไรครับ
คนที่มาเม้นอ่ะบอกว่าเอ้าคือเชื่อไปแล้วไงว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวเอ้าอุตส่าห์มาจากระบบดาวอื่นอุตส่าห์จะมาดูโลกเราว่าโลกเราเนี่ยพัฒนาไปแค่ไหนทำไมไม่แวะโลกซะหน่อยนึงล่ะทำไมวิ่งผ่านไปล่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันเหมือนวิ่งผ่านตลาดทำไมไม่แวะซื้อปาท่องโก๋สักหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะมาทำไมเสียที่ไปด่าเอเลี่ยนเนี่ยนะมาทำไมว่าเสียเที่ยว
ซะงั้น <laughs>
แล้วบวกกับข้อมูลความจริงของ 3I/ATLAS ตัวนี้ คือตอนแรกเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ที่เขา อธิบายนะผมให้ข้อมูลไปด้วยเลย คือที่เขาเรียกว่า 3I/ATLAS เนี่ยมันคือใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศ Atlas ที่อยู่ที่ประเทศชิลี
ครับ
เป็นกล้องอยู่บนโลกเราเนี่ยนะฮะกล้องเนี้ยมันทำหน้าที่สแกนท้องฟ้า ทุกวันทุกคืนทำเป็น time lapse
ครับ
เพื่อที่จะสังเกตว่ามีอะไรแปลกปลอมวิ่งเข้ามาในระบบสุริยะเราบ้าง
อืม
ทุกวันนี้วิวัฒนาการเราก้าวหน้าถึงขนาดที่ว่าเราถ่ายภาพทุกๆชั่วโมงเนี่ย แล้วเอามาเรียงกันเป็นแอนิเมชัน
ครับ
แล้วเราก็จะมีข้อมูลของดาวทั้งหมดเนี่ยว่าอันนี้คือดาวปกติที่เห็นอยู่ทุกวัน พอมันมีดาวที่ผิดปกติแล้วมันเคลื่อนที่ในเส้นทางที่ไม่เหมือนการโคจรของระบบปกติ
ครับ
เราจะรู้เลยว่ามันคือวัตถุแปลกปลอม
อ่า
แล้วเรารู้ว่ามันเป็นวัตถุแปลกปลอมมาจากระบบดาวหรือระบบสุริยะอื่นเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ได้วิ่งเป็นวงโคจรเหมือนรอบดวงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ดวงไหนนะดาวพุธดาวศุกร์โลกดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์หรือแม้กระทั่งพลูโตพลูโตอาจจะวงโคจร
ครับ
เบี้ยวๆหน่อยแต่มันก็ยังเป็นวงรอบดวงอาทิตย์แบบนี้
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะทุกวงเนี่ยมันจะเป็นวงอย่างนี้หมดเหมือนยากันยุงอย่างนี้ ถ้ามันมีอันไหนที่มันวิ่งตรงเข้ามาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ละ
อ่า
ใช่ไหมฮะไอ้ 3I/ATLAS เนี่ยเรารู้ว่ามันมาจากที่อื่นเนี่ยเพราะว่ามันวิ่งตรงเข้ามาเลย
ใช่ครับ อืม อ๋อ
นะแล้วมันเร็วมากพอที่จะไม่โดนดาวดวงไหนเลยดึงให้มันเลี้ยว แล้วก็เปลี่ยนวงโคจรแล้วกลายเป็นว่ามาติดกับอยู่ในระบบสุริยะเรา
ครับ
มันยังวิ่งผ่ามาได้มันผ่านดาวเสาร์ผ่านยูเรนัสเนปจูนดาวเสาร์ดาวพฤหัสมานะฮะล่าสุดเพิ่งผ่านดาวอังคาร
อืม
ผ่านไป โดยที่ไม่โดนแรงดึงดูดจากดาวดวงไหนเลยแสดงว่ามันเร็ว
ครับ
เร็วมากๆพอมันเร็วเสร็จปุ๊บคราวนี้มันก็จะพุ่งผ่านเราไปเลย
เร็วสุดๆครับ
ไอ้วันที่29เนี่ยเป็นวันที่ลงข่าวเรื่องนี้เยอะที่สุด
อืม
ข้อมูลผิดๆที่เกิดขึ้นกับดาวหางดวงนี้นะครับ หนึ่งคือ ตั้งแต่ลงรูปแล้ว รูปจริง รูปจริงของ 3I/ATLAS นะครับ มันจะเป็นดวงดวงกลมๆแล้วมีหางหน่อยนึง
อืม
แล้วก็ดวงเล็กๆแค่นี้เลยไม่เห็นรูปทรงมันด้วย
ครับ
นะไม่เห็นเลยว่าเป็นรูปทรงวงรีถ้าคุณเห็นรูปไหนที่เป็นวงรีลีเหมือนยานอวกาศนะ ต่อให้ไม่มีแสงสีกระพริบหรือไม่มีหลอดไฟอะไรอยู่ข้างในนะอันนั้นก็ปลอม
อืม
มันมีปลอมในปลอมด้วยปลอมยิ่งกว่าปลอมคือใส่แสงสีเข้าไปมีหน้าต่างด้วยแล้วมีไฟส่องออกมาด้วย
แปลกจริง
ไปถ่ายเรือสำราญไหนแล้วเอามาแมทลงไปในอวกาศหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะคือไปถึงขั้นนั้น
ครับ อืม
อันดับแรก ถ้าจะบริโภคข่าวอย่างมีเหตุผลนะฮะแล้วอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงกัน
ถูกต้องครับ
นะครับ คุณต้องไปหาข้อมูลดูก่อนว่าอันไหนรูปจริง
อืม
แล้วพอเจอเพจไหนที่มันลงรูปปลอมเนี่ยคุณเริ่มจากการที่คุณไปบอกเขาก่อนเลยว่ารูปปลอม
อืม
ไปบอกก่อนเลยว่าคุณคนไหนที่บอกอ่ะคนนั้นน่ะคือคนที่แสดงความถูกต้องอย่างแท้จริงในสังคม
ครับ
ส่วนคนที่หลงเชื่ออันนี้เราไม่ว่าอะไรเขาเพราะว่าเขาคือผู้หลงผิด
อืม
ใช่ไหมฮะเขาคือเหยื่อของเหตุการณ์นี้
ถูกต้อง
<laughs> เราไม่ว่าอะไรเขาแต่คนที่รู้ความจริงต้องรีบเข้าไปบอกนะรูปปลอมรูปปลอมไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ยิ่งไอ้มีไฟด้วยยิ่งต้องรีบไปบอกเลยมันไม่มีแบบนี้ คือมนุษย์ต่างดาวมันอาจจะไม่ต้องใช้ไฟนีออนในห้องมันก็ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันอาจจะมองด้วยคลื่นอินฟราเรดก็ได้มันอาจจะไม่ต้องเปิดไฟก็ได้อะใช่ไหม แล้วบวกกับข้อมูลความจริงที่เขาบอกว่าไอ้ดาวหางดวงนี้มันมีพฤติกรรมแปลกๆคือมันมีเจ็ตพุ่งออกมาข้างหน้าด้วย
ครับ อืม
ใช่ไหมมันมีเจ็ตพุ่งออกมาข้างหน้าด้วย เพราะปกติดาวหางเนี่ยนะฮะไอ้เจ็ตที่ออกจากตัวมันเนี่ยมันคือสารละลายพวกน้ำของน้ำแข็งหรือเศษซากมันเนี่ยที่ละลาย มันก็จะไปจากด้านหลังมันจะเริ่มต้นจากกลางลำตัวมันแล้วไปด้านหลัง
อืม
แต่ไอตัวนี้เนี่ยมันมีพุ่งอะไรมาข้างหน้าด้วย ยิ่งไปกันใหญ่เลย โอ้โหมันมีพลังงานมันมีเรดาร์สแกนเส้นทางข้างหน้ามันมีระบบวาร์ปนำทาง
โอ้โห
มันสร้างสุญญากาศข้างหน้าแล้วมันก็พุ่งเข้าไปมันเลยวิ่งมีอะไรพุ่งมาข้างหน้าอย่างนี้ ไอพวกมัวเมาเนี่ยมันคิดเรื่องนี้เก่งจริงๆนะฮะมันก็พยายามจะสร้างหาเหตุผล เสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวมาสำรวจระบบสุริยะเรานู่นนี่นั่น ผมตอบแบบไอ้คนที่หลงผิดเลยนะคนที่เป็นเหยื่อเหตุการณ์นี้ทำไมไม่แวะโลกวะมาเสียเที่ยวผมตอบแบบนั้นได้ไหม <laughs> แล้วสุดท้ายเนี่ย29เนี่ย29ตุลาคมลงคลิปเรื่องนี้ลงภาพลงโพสต์ลงอะไรเรื่องนี้เยอะเป็นพิเศษเพราะอะไรเพราะมันเป็นแบบที่น้องบอลบอกมันคือวันที่มันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด
ครับ อืม
ทุกคนก็โหมกระพืออีกโอ้โหมันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ มันจะไปดับดวงอาทิตย์เราหรือเปล่า นะแล้วเดี๋ยวมันอาจจะเลี้ยวกลับมาโลก มันเลี้ยวไม่ได้ครับมันเร็วเกินที่มันจะเลี้ยวครับ ถ้ามันเลี้ยวตอนนี้นะมันเลยไปที่อื่นเลย
ถูกต้องครับ
นะฮะมันเลี้ยวไม่ได้ครับมันเร็วเกิน
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็แบบอุ้ยมันใกล้ดวงอาทิตย์มากไม่ใกล้ ที่มันใกล้ดวงอาทิตย์คือ203ล้านกิโลเมตร โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะเอานะความจริงนะโลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์150ล้านกิโลเมตร
อืม
ไอ้นี่203ล้านกิโลเมตร
ห่างกว่าเราอีก
มันอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าเราอีก
ถูกต้องนะ
แล้วมันอยู่อีกมุมหนึ่งด้วย
ใช่
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับโรคฟันผุเลยเรื่องนี้ นะครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวพันกับดวงอาทิตย์เลย แล้วบางคนก็ลือไปอีกไอ้พวกคอนเทนต์ ปลอมๆเนี่ยนะฮะอุ้ยเดี๋ยวมันจะพุ่งมาเฉียดโลก ไม่มีวันไหนเลยที่มันใกล้เฉียดโลก
ถูกต้องครับ
จุดที่มันจะใกล้โลกมากที่สุดนะฮะ คือ280ล้านกิโลเมตร ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนธันวา
อืม
นี่ ความลำบากของเรื่องนี้คืออะไรเราต้องต่อสู้กับข้อมูลเท็จเหล่านี้ไปจนถึงเดือนธันวา
โอ้
เพราะเดี๋ยวเดือนธันวามันก็มาอีกใกล้โลกเดี๋ยวจะเฉี่ยวชนโลกเลยเดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวจะมาเยือนนะแล้วก็มีเยอะมากไอ้พวกที่รับทราบเรื่องพวกนี้ไปปุ๊บ
อืม
ไปเอาคลิปอะคลิปเหมือนแบบยืนถ่ายอยู่บนโลกอะ ยืนถ่ายอยู่บนโลกนะ แล้วเอามือถือถ่ายด้วยเป็นแนวตั้งด้วย
อืม
ถ่ายแล้วเห็นไอ้ยานลำเนี้ยไอ้ยาวๆเนี่ยแล้วมีไฟกระพริบกระพริบอยู่บนตัวยานเนี่ยอยู่บนท้องฟ้าด้วย ถ่ายยังไงให้เห็นนะ คุณผู้ชม ฮับเบิลเนี่ยนะฮะเป็นกล้องที่ลอยอยู่นอกโลกนะครับลอยอยู่บนอวกาศพยายามไล่ตามถ่ายไอ้ 3I/ATLAS เนี่ยยังได้จุดมัวมัว ขนาด1มิลลิเมตรเองในรูปอะ
อืม
ได้จุดมัวมัว ไอ้คนที่ลงคลิปสั้นเนี่ยที่ลือกันอยู่ใน TikTok ที่แชร์ต่อกันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย มึงเอามือถือรุ่นไหนถ่ายวะ
เทพจริง
มึงถ่ายวัตถุที่อยู่ออกไกลจากโลกไป280ล้านกิโลเมตรได้เนี่ยมือถือยี่ห้ออะไรจะไปซื้อมาใช้จะเฟี้ยง iPhone ทิ้งเดี๋ยวนี้แหละ บ้าบอสุดๆแล้วก็เชื่อกันนะ ใครไปแย้งนี่โอ้โหโดนด่ายับในคอมเมนต์ผมนี่ไม่กล้าเข้าคอมเมนต์ไหนเลยไม่กล้าเลยใจอยาก จะเสือกมากเลย แต่กลัวโดนกระตืบ <laughs> เอานะจะมาบอกคุณผู้ชมที่มีสติและมีปัญญา
ๆครับ
นะครับส่วนท่านที่ไม่เชื่อผมแล้วท่านที่อาจจะบอกว่าหลามมึงจะรู้อะไรไม่เป็นไร เก่งกว่าผมก็ได้ผมไม่ได้ว่า นะครับแต่ผมจะมาบอกท่านที่มีสติปัญญาว่าเราต้องทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับไอ้ 3I/ATLAS ปลอมๆเนี่ยนะฮะไปจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้เลย
อืม
เพราะฉะนั้น ใครที่คิดว่าอยากจะช่วยโลกเหมือนผม เจออันไหนปลอมเข้าไปพิมพ์เลยว่าปลอม ไม่จริงไม่อะไรเงี้ยช่วยกัน ดูซิว่าเราจะช่วยให้ผู้หลงผิดเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ข้างเราได้มากน้อยแค่ไหน สักนิดหนึ่งก็ยังดีสักคนสองคนก็ยังดี
ครับ
เหนื่อยใจจริงๆครับทุกวันนี้เวลาเปิดเพจเข้าไปเนี่ยนะฮะคือ Facebook ส่วนตัวผมนะไม่เห็นหรอก เพราะผมเลือกคนที่ผมจะเห็นเนี่ย
อ่ะ
แต่พอผมใช้ Account Page เนี่ยอย่างเพจเรื่องเล่าอวกาศเนี่ย ไปปุ๊บนะโอ้โหเจอเลยเรารู้เลยว่าสังคมเนี้ย มันมีคนที่เข้าใจอะไรผิดๆเรื่องนี้เยอะมาก
อืม
แล้วคอมเมนต์นี่นะ เป็นพัน
โอ้
ไอ้โพสต์ผิดๆเนี่ยคอมเมนต์เป็นพัน
เยอะด้วย
เรื่องเล่าอวกาศเนี่ยคอมเมนต์ไม่ค่อยมีเลยช่วยคอมเมนต์กันหน่อย ให้มันสมศักดิ์ศรีกับที่เราเอาความจริงมาให้คุณแล้วทำให้คุณมีความรู้เพิ่มขึ้นหน่อย เหนื่อยใจอ่ะ บอกตรงๆเรื่องเล่าอวกาศ